จริงๆก็ครั้งแรกที่มาถ่ายก็ดีใจครับก็เลยเลยรีบมาเลยเพราะว่าอยากลงดิฉันมานานแล้ว ตอนนี้ก็มีละครตะวันตัดบุรพาจะ on air วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับก็เล่นกับสนยุค คือเวอร์ชั่นเก่าถ้าใครใครทัน ซึ่งก็น่าจะทันว่าสนุกมากตอนนั้นเป็นพี่แท่งกับพี่ติ๊ก อันนี้ก็มาทำใหม่ก็เป็นผมกับสนอะไรเงี้ยครับบูบูหน่อยช่องวันครับ จริงๆก็อินมาแล้วประมาณ สี่ห้า ปีแล้วคือดำน้ำผมก็ ไปเริ่มแรกดำ snorkel ก่อน ก็สวยงามนี้ก็เลยไปเรียนสกูบ้าดำน้ำลึกดีกว่า พอเรียนเสร็จก็เรียนเพิ่มระดับมาเรื่อย Open Water เป็น Advanced Advanced เป็น Nitrox เป็น Rescue ตอนนี้กำลังทำ ดี เอ็ม ที คือ Dive Master อยู่ ก็คือคิดว่าไหนๆเราชอบเราดำไปแล้วเราก็เรียนให้เผื่ออนาคตจะได้เป็นอาจารย์อาจารย์ได้อะไรเงี้ยครับก็เป็นกำลังอินอยู่ตอนนี้ครับดิฉันก็เห็นมาตั้งแต่เด็ก คุณแม่เป็นหนึ่งในแฟนคลับนะครับยังไงก็วันนี้ได้เกียรติลงดิฉันก็ดีใจมากนะครับยังไงก็ขอให้อยู่คู่คนอ่านไปเรื่อยๆโลกปัจจุบันจะมีแท็บเล็ตจะมีอะไรยังไงผมว่า ความรู้สึกของในการได้จับกระดาษได้จับหนังสืออ่านเนี่ยยังไงก็เป็นความรู้สึกที่ที่ดีที่คลาสสิกอยู่เสมอครับ
สำหรับผลงานตอนนี้นะคะ ตาลกำลังถ่ายทำเรื่องละครสะใภ้เจ้าค่ะ ก็น่าจะได้ชมกันตอนประมาณเดือนสิงหานี้แล้วค่ะสำหรับบทบาทละครเรื่องสะใภ้เจ้านะคะ ตาลรับบทเป็นสาลินค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิงแก่นเซียวเปรี้ยวซ่านะคะ ตามยุคตามสมัยค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นละครพีเรียดเรื่องแรกเหมือนกัน ก็ค่อนข้างจะตั้งใจเหมือนกันค่ะ กำลังอินตอนนี้เลยก็คงจะเป็นปีนหน้าผาค่ะ ตอนนี้ก็กำลังอินมากๆเลย คือว่างเป็นไม่ได้ต้องรีบไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างจะท้าทายและเป็นการเอาชนะตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ขอฝากละครเรื่องสะใภ้เจ้าด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกเนื้อหาเข้มข้นแน่นอนค่ะ เรื่องนี้ตาลก็มาเจอกับพี่โป๊เป็นเรื่องแรกนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือฝากดิฉันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการมาขึ้นปกครั้งที่สองของตาลค่ะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ป้องด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากผลงานทั้งสองนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครั้งแรกครับที่ถ่ายกับพี่ป้องกับ น้ำตาลครับตอนแรกก็รู้สึกดีใจว่าผมมาได้มีส่วน
เป็นไง
ส่วนร่วมกับ dichan ด้วย เพราะว่า dichan ในความรู้สึกผมแล้ว คือเป็นหนังสือที่ค่อนข้างจะ มีระดับอะนะในความรู้สึกของเรา
ค่ะ
แล้วกับตัวผมเองไม่น่าจะ ไม่น่าจะมาเจอกันได้ครับ
อ๋อ
ใช่
มารอบนี้ก็เลยแบบโดนแปลงโฉมให้หล่อเนียบเลย
ใช่ครับ ก็มา ทำมาใส่เสื้อผ้าแพงๆ แล้วก็ มาเจอกับทีม ทีมที่ทำงานแล้วดูเป็นแบบ มีมืออาชีพเป็นมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วที่สำคัญทั้งพี่ป้องทั้งน้ำตาลเขาก็ ดูมีความเป็น
มืออาชีพ
เป็นมืออาชีพครับ ในการถ่ายแบบในการถ่ายหนังสืออะไรเงี้ย ซึ่งตัวเราเองเรา โดยมากเราร้องเพลงตามผับ
ค่ะ
ตามคอนเสิร์ต นี่ก็นานๆได้มาถ่ายด้วยก็ดีใจครับ
ค่ะวันนี้
จริงๆผมซ้อมมวยครับ ชอบซ้อมมวย แล้วก็เตะบอลกับวงกับเพื่อน นะครับ โดยที่เรา ไปหาเตะตามที่ต่างๆ โดยที่ ไม่ได้นัดกับคนอื่นมาก่อน คนก็จะไม่รู้ว่าว่าผมมา
อ๋อ
เราจะได้รู้จักกับ กับ เพื่อนๆพี่น้องจริงๆที่เขาไม่ได้มารอดูเรา แต่ว่ามาเจอกันเองใน
ก็คือเดินเข้าไปเลยเขาก็เอ้ยโตโน่มาเตะด้วยนะวันนี้
ใช่เดินไปขอเอง ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีเพื่อนเพิ่มแล้วก็จะรู้จักกันเองเพลงที่ปล่อยไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับมากนะครับ ก็คือเพลง เพิ่งรู้หัวใจตัวเอง นะครับ ส่วน เพลงเร็วๆนี้ที่กำลังจะปล่อยก็คงเป็นเพลงประกอบละครที่ผมเล่นด้วย ก็คือหัวใจมีเงา
ค่ะ
ที่เพื่อนๆแฟนๆทุกคนจะได้ดู กันในเดือน กันยาประมาณกันยานี้นะครับ ก็รอรอฟังดูแล้วก็ดูละครด้วย
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมจะได้เล่นเป็นสื่อมวลชนเป็นนักข่าว นะครับก็ลองดูครับ
อืม ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่โน่
ครับ
ค่ะ